สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวันนี้ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วนะครับผม พิธีเททองหล่อพระวัดบ้านยาง วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผม ใครเอาบุญมาฝาก อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุพิธีเททองปางเปิดโลกนะครับชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวัดบ้านยางตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านยางนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับผม เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับได้ที่ ทำพิธีเททองหล่อพระปางเปิดโลก สาธุสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับ สาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับผม อย่าลืมกดคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร กดกระดิ่งไว้แล้วท่านก็จะได้รับชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีเททองหล่อพระปางเปิดโลกวัดบ้านยางวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับผม ญาติโยมสาธุชน ที่หลั่งไหลมาจุดนี้ได้รับบุญรับกุศลไปพร้อมกันเต็มเปี่ยมเลยนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอลำลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ